One Day with ซี อี โอ วันนี้ค่ะยังอยู่ที่ร้าน ซิกตี้ fixy นะคะกับพี่ตี้ค่ะเจ้าของร้านค่ะ เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของการบริหารกันบ้างนะคะ
ครับ
เรื่องราวของการบริหารร้านค่ะอันดับแรกต้องบอกก่อนเลยว่า การขยับจากพระรามสี่มาที่นี่เนี่ย
ครับ
ลูกค้าก็มีการขยับตามด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ จริง ๆ เรา เราก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่า เออ เราย้ายมาเนี่ย อ่า สิ่งแรกคือลูกค้าเก่าเนี่ยจะตามมาหรือเปล่า เพราะว่าอาจจะด้วย เฮ้ย กลัวรถติดหรือเปล่า กลัวเดินทางยากหรือเปล่า เพราะเราก็กลัวนู่นกลัวนี่
อือฮึ
เพราะว่าปกปกติเราร้านเก่าเนี่ยเราก็อยู่ที่บ้าน
ค่ะ
เราก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรมากมาย
อือฮึ
แล้วก็เรายังไม่เคยเช่าหน้าร้านเลย แต่ว่า
อือฮึ
เอ่อ เพราะว่ามันมีปัญ พอมันมีปัญหาเรื่องที่จอดรถมาเนี่ย เราก็ต้องคิดว่าเราขยับขยายได้แล้ว
อือฮึ
ดีกว่า เพราะว่าจะได้สะดวกต่อการเดินทางของลูกค้าด้วย
อืม
พอย้ายมาอาทิตย์แรก ๆ ก็ลูกค้าเก่าเนี่ยมาค่อนข้างเยอะ เราก็โอเค โล่งอกแล้ว
ค่ะ อือฮึ
ครับ
ลูกค้าใหม่ล่ะคะที่มาที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ก็จะมี สอง อย่างก็คือเป็นการแนะนำปากต่อปากเหมือนเดิม
อะฮะ
อ่า ซึ่ง ซึ่งก็อาจจะเขาเคยได้ยินแล้วแต่ยังไม่เคยไปว่า เฮ้ย ซอยมันลึกอะไรเงี้ย
อะฮะหาหายากหน่อย
อ่า พอพออยู่ที่ใหม่ อ่า เขาก็มีโอกาสได้มาแล้ว เพราะว่าพูดถึงการเดินทางที่เนี่ยง่ายขึ้นเยอะ
อือฮึ
ครับ แล้วก็เป็นลูกค้าขาจรบริเวณนี้ ซึ่งต้องยอมรับว่าแถวสุขุมวิท อ่า คนขี่จักรยานเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
ฝรั่งญี่ปุ่นอะไรเงี้ย เขาก็ใช้จักรยานกัน
อ๋อลูกค้าต่างประเทศนี่เข้ามามากขึ้นเลยอยู่ตรงสุขุมวิทตอน่นี้
ใชๆเขา เขาก็ happy นะว่ามีร้านจักรยานมาเปิดใหม่แต่ แต่ตอนแรก
อืม
ๆ เขาอาจจะงง ๆ นิดนึง เอ๊ะ ทำไมมีแต่ fixed gear อย่างเงี้ย เขาก็ไม่กล้าเอารถเขามาให้เรา
อืม
service ไง เพราะเขาเป็น อ่า ใช้พวกเสือภูเขา เสือหมอบ
อะฮะ
พอเขาเริ่มเห็นเรามีรถ อ่า ประเภทอื่น ๆมาวางในร้านบ้างเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
เขาก็เริ่มไว้ใจแล้ว
อือฮึ
เริ่ม เพราะว่าเราจะ service ด้านหน้าด้วย เราก็เห็นเรา
อะฮะ
service บ่อย ๆ ปุ๊บ ก็ อ่า โอเค ลองเอารถมาให้ทำดู ส่วนใหญ่ก็เป็นตรงนี้จะเป็นรถของลูกค้าด้วยครับ เขาก็จะรู้ว่า
อืม
โอเค มีลูกค้าเอารถพวกนี้มาทำนะ ก็แสดงว่าอ่า
อะฮะ
โอเค ทำพวกนี้ได้
ค่ะแล้วเวลาสั่งประกอบเนี่ยก็ประกอบกันหน้าร้านด้วย
อ่า จะ จะทำข้างในครับ
อะฮะอ๋อแต่วันนี้วางมาโชว์ให้ดู
แต่แต่ว่าเราจะโชว์เราจะโชว์อยู่ริมกระจกนี่เลย อย่างเวลาประกอบ
อ๋อจะทำโชว์แล้วเราก็มายืนดูได้นะคะว่าทำยังไงกันบ้าง
ใช่ เราก็เหมือนว่าเป็นการโฆษณาไปในตัว
อืมนะคะแล้วพื้นที่ตรงนี้นะคะทำไมถึงแบบจัดทำเหมือนกับว่าเป็นที่นั่งสบายๆปกติไม่ค่อยเห็นในร้านจักรยานเท่าไร
<chuckles> ใช่ จ จริง ๆ เรียกได้ว่าแบบว่า อ่า คือคนยังงงเวลาเห็นร้าน fixed gear ทั่ว ๆ ไป
อืม
กับร้านจักรยานธรรมดาเนี่ยมันเหมือนคนละเรื่องเลย ร้านจักรยานธรรมดาหนึ่งเลย ไม่มีที่ให้นั่ง
อะฮะ
ซื้อของเสร็จซื้ออะไหล่เสร็จกลับบ้าน
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าเขาไม่อยากให้ลูกค้าอยู่นานแต่ว่าสไตล์ร้านเราเนี่ย
อือฮึ
คนมาเนี่ยนึกว่าร้านอาหาร นึกว่าแบบเอ้ยมีเครื่องดื่มไหมมีนั่นไหมเพราะว่ามาปุ๊บข้างหน้าก็ที่นั่งเพียบพอไปข้างในปุ๊บ
อ่าฮะ
ยิ่งเยอะกว่าข้างนอกอีก
ครึ่งครึ่งเลยคุณผู้ชมร้านในที่เห็นอือฮึ
ครึ่งร้านเป็นที่นั่งครับใช่แล้วก็มีแยกเป็นสองโต๊ะด้วยมีเคาน์เตอร์กาแฟด้วย
นั่งนั่งอยู่ก็เลยเผลอสั่งเครื่องดื่มซะงั้น
<laughs> ใช่ครับก็คือระหว่างรอใช่
แต่ว่านี่ก็คือ เราหวังไว้แล้วว่าอยากให้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆมันเป็นสไตล์เราเลยแหละเพราะว่าเราไม่ชอบบรรยากาศร้านจักรยานให้แบบดูซีเรียสจริงจัง
อือฮึ
แต่แต่เราอะทำสามารถ service ได้อย่างจริงจังแต่เราไม่ต้องการให้บรรยากาศมันมันเคร่งเครียด
มันดูซีเรียสไม่เอาแบบนั้น
ใช่ สู้นั่งไปอ่านหนังสือไป กินกาแฟไปแล้วก็นั่งรอรถตัวเองทำอย่างเงี้ยเพลินๆพอมีลูกค้าใหม่เข้ามาก็นั่งคุยกันเรื่องจักรยานผมว่ามันโอเคครับ
อือฮึ ตอนนี้นะคะจะมาคุยกับลูกค้าสักนิดนึงชื่ออะไรคะ
ชื่อโอมครับ
โอมเรียนอยู่
ครับ ทำงานแล้วครับ
ทำงานแล้วว้ายหน้าเด็กมากทำงานแล้วอ๋อทำงานแล้วใช่ไหมคะ
สุด <laughs> ครับ ทำงานแล้วครับ
ทำไมถึงมาเลือกที่จะชอบปั่นจักรยานล่ะคะ
อ๋อเพราะว่ามันเร็วกว่านั่งรถเมล์หรือว่าขับรถเอง
อือฮึ
แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ระยะทางจากบ้านไปที่ทำงานก็ใกล้นิดเดียว
กี่ปีแล้วคะที่ที่ขับจักรยานขี่จักรยานมา
ปั่นจักรยานมาปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่า
ครับผม
ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเลือกใช้บริการที่ร้าน ซิกตี้ฟิกซี่
ใช่ครับ
ตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่แรกก็
รู้จักเขาได้ยังไงอะคะ
ก็เริ่มแรกก็รู้จักทางทางเน็ตนะครับแล้วก็เอ่อแล้วก็ลองหาข้อมูลทางเน็ตแล้วก็เข้ามาคุยกับพี่ตี้พี่ก็จะแนะนำว่า รถเราเหมาะกับรถประเภทไหนเรา น้องปั่นรถที่ใหญ่ขนาดไหนถึงจะเหมาะกับใช้งานประเภทไหนอะครับ
อ่าฮะสุดท้ายแล้วมาลงตัวที่
อืม ตรงตัวที่เริ่มแรกที่ fix เอาลงตัวที่หมอบเสือหมอบอ๋อ
อ่าฮะ
ครับ
ทำไมตอนแรกเอ่อขี่ fix แล้วเปลี่ยนมาขี่หมอบอะคะ
เพราะว่า fix มันดูแลง่ายแล้วก็ รถสวยดูโล่งๆดีแล้วก็ใช้งานง่าย
อืม อือฮึ
แล้วก็มาที่มันเปลี่ยนเป็นหมอบเพราะว่าเราต้องการที่จะปั่นที่ความเร็วสูงขึ้นแล้วก็การใช้งานที่เปลี่ยนไป
อ๋อ อ๋อถ้าเป็นหมอบความเร็วก็จะได้สูงกว่า
ใช่ครับ
แต่พี่ไม่มองเรื่องการ flow คนเหรอคะว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยคนมันจะแบบเข้าออกไม่ได้ตลอดหรือเปล่าพี่มองยังไงคะ
จริงๆเราไม่ไม่ได้มองเรื่องนั้นเพราะว่ามันมันไม่ได้เข้ามาถึงขนาดเบียดเสียดเยียดยัดในร้านเราเรา
อืม
เราคิดว่าเราให้ความสบายกับลูกค้าดีกว่า
อือฮึ
ครับ
แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างของที่นี่ก็คือเรื่องของบริการหลังการขายหรือว่า after service
ใช่ครับ
ค่ะที่นี่เน้นย้ำกันขนาดไหนคะ
ก็คือจริงๆอ่ะเราเราจะเน้นเรื่องบริการเป็นพิเศษเลยก็คือ
อืม
อย่างปัญหาที่ลูกค้าเจอบ่อยๆเนี่ยก็คือขายแล้วขายเลย
อืม
ตอนเข้าไปซื้อเนี่ยบริการโอเคเลยพอ
โอ้โฮ เหมือนฉันเป็นพระเจ้าประจำอืม
พอวันหลังอ้าวพี่รถผมมีปัญหาอ้าวเฮ้ยน้องซื้อที่ไหนอย่างเงี้ยบอกอ้าวจบเลย เด็กเด็กก็เหวอเลยซึ่งแบบเรา เราจะไม่ทำแบบนั้นก็คือ ตอนมาซื้อกับตอนมาซ่อมเนี่ยเราต้องให้บริการเหมือนกันเราต้องดูดูแลก็คือตลอดอายุการใช้งานของรถนะครับไม่ใช่แบบว่าเราดูแลเฉพาะตอนขายอย่างเดียว
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อย่างนั้นมันไม่ถูกเพราะว่าคนไม่ได้ซื้อรถกันทุกวันแต่มันต้องมีการซ่อมมีการ
อือฮึ
service อะไรอย่างเงี้ยกันอยู่ตลอดใช่
มีการเปลี่ยนอะไหล่ เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ตลอดนะคะ
ใช่ครับ
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะ นอกจากเรื่องของ Social Network ค่ะ ที่สามารถทำให้คุณประชาสัมพันธ์ธุรกิจได้แล้วเรื่องของ
ครับ
Word of Mouth หรือว่าปากต่อปากเนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งที่สำคัญมาก และเชื่อว่าถ้าพี่ตี้ไม่ใช้แบบวิธีนี้
ใช่
ป่านนี้อาจจะไม่มีสาขานี้ก็ได้
ก็ยังคงอยู่ในซอยอยู่ <chuckles> ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นเทคนิคนึงค่ะ ไม่ว่าธุรกิจเล็กหรือใหญ่ก็สามารถนำจุดนี้เนี่ยไปใช้ได้เรื่องของการอืม
จริงๆมันมันไม่ได้เกิดจากความที่เราตั้งใจที่จะทำนะครับแต่คือเราเราทำไปโดยแบบธรรมชาติเนี่ย
อืม อือฮึ
แต่กลายเป็นว่าลูกค้าเนี่ยเขาเขาชอบเราแล้วเขาแนะนำจนจนแบบเวลามีงานจักรยานทีนึงเนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าเราประมาณห้าคนเนี่ยปรากฏว่าเขาไปยืนคุยกันเราก็อ้าวอ๋อห้าคนนี้เป็นเพื่อนกันเหรอเราก็เพิ่งรู้บอกโอ้โหจริงๆมันมันเหมือนเป็นเป็นรากต้นไม้ฮะคือจากคนเดียวเนี่ยไปสองสองแนะนำอีกสองเนี่ยจนจนจากคนเดียวเนี่ยเราเรามีกลุ่มลูกค้าเนี่ยประมาณจากคนเนี้ยได้อีกสิบคน
อือฮึ อ๋อ อืมอือฮึ ค่ะ
ซึ่งแบบเราเราก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกเราก็เราก็บริการโดยปกติของเรานี่แหละแต่เขาก็
แต่ก็กลายเป็นเรื่องดี
ใช่
ถึงปัจจุบันนี้
ใช่ยังจนทุกวันนี้ก็ยังเป็นสไตล์นั้นอยู่
นะคะ พูดถึงพี่ตี้นิดนึงในฐานะที่พี่เขาเป็นเจ้าของร้านเนี่ยเป็นลูกค้ารู้สึกว่าพี่ตี้เขาเป็นยังไงคะ
<chuckles> ครับ ก็พี่ตี้ก็เป็นกันเป็นมิตรเป็นกันเองดี แล้วก็แนะนำอ่าลูกค้าได้ถูกต้องตรงตามที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็อ่าได้ลดลดในราคาที่เหมาะสมกับงบประมาณของแต่ละคน
อ่าฮะอ่ะสุดท้ายนี้ค่ะ
ครับผม
วันนี้เอารถคันนี้ของเราเนี่ยเข้ามาทำอะไรอะคะ
วันนี้เอามาซ่อมเกียร์นิดหน่อยมันดูมันมีเสียงแปลกๆนิดหน่อยครับ แล้วก็
อ่าฮะ
ไม่พี่ตี้ก็บริการดีเหมือนทุกครั้งที่มาครับ
อือฮึ
ก็คือเขาเขาเขารถมาถึงก็
อ่าฮะ
service เลย
อ่าฮะ
โอเคครับ
บ้านอยู่แถวสุขุมวิทไหมคะหรือว่า
sukhumvit แปดเก้าครับ
อ๋อ พอย้ายมาที่นี่ก็เลยใกล้ตัวเองขึ้นด้วยเลย
ใช่ใช่ครับเอ้ยอยู่อยู่ที่นู่นก็ใกล้เหมือนกัน
สบายขึ้นเลย อ๋อไปได้หมด
ก็ไปหมดครับ
ก็คือตามไปหมด ถ้าพี่ตี้ไปไหนก็
ก็ตามไป
ยังจะเป็นลูกค้า
ใช่ยกเว้นย้ายจังหวัดก็ไม่ไป
โอเค
<chuckles>
ถ้าอยู่กรุงเทพจะเป็นลูกค้าประจำอยู่ โอเคค่ะ แต่ว่านอกจากการขยับขยายมามีที่นี่ที่สุขุมวิทสามสิบเอ็ดแล้วเนี่ย ก็ยังมีการขยับขยายอีกหนึ่งอย่าง
ครับ
บางท่านไม่รู้ว่าทราบหรือยังว่าที่นี่เนี่ยมีแบรนด์ของตัวเองแล้วด้วยอืม
อ๋อครับใช่ครับก็คืออ่าเพิ่งจะเริ่มปีนี้ครับที่เรามี frame ของเราเองก็คือ
เฟรมของเราเอง
ใช่ทีแรกเราเริ่มจาก frame ก่อนเพราะว่า
ค่ะ
อ่ารถ complete ในตลาดเนี่ยจริงๆมันก็มีอยู่เยอะแล้วแต่แต่เราทำเสนอเป็นทางเลือกก็คือแบรนด์
อือฮึ
Six Zero ของเราเนี่ยฮะ
Six Zero
ใช่ก็คือเราทำเป็น frame set ขึ้นมาโอเคน้องอาจจะมีอ่าบางทีเขาไปซื้อเป็นคันมาแล้ววัสดุมันไม่ดีอย่างเงี้ย
อือฮึ
เขาจะค่อยๆเริ่มจากการเปลี่ยนอะไหล่ไปก่อน
อือฮึ
เปลี่ยนอะไหล่นู่นนี่นั่นจนแบบแทบจะครบทั้งคันแล้วอะสุดท้ายก็คือเขาต้องเปลี่ยนเฟรม
อืม
อ่าเราก็เลยโอเคทำตัวแบรนด์ Six Zero เนี่ยขึ้นมาเป็นเสนอเป็นทางเลือก
ค่ะ
และจนตอนหลังเนี่ยก็คือมีการเด็กก็ request มาว่าเออโอเค เขาไม่อยากประกอบไม่อยากเลือกเองละ มีเป็น complete ไหมอย่างเงี้ยเราก็เลยเอาโอเคงั้นเราลองเซตสีมาเหมือนด้านหลังเนี่ยใช่ฮะ
อือฮึ อ้อตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่ง
ใช่ฮะ
ใน Six Zero ด้วย
ใช่ครับ อันนี้ก็คือเราก็เซตเป็นรถ complete ขึ้นมา ซึ่งซึ่งก็ราคาไม่แพง
อะฮะ อา ประมาณเท่าไรคะ?
อันนี้หมื่นเจ็ดห้าฮะ
หมื่นเจ็ดห้า
ใช่ แต่ถ้าถ้าพูดถึงอ่าเลือกอะไหล่แล้วมาประกอบกันเองจริงๆเนี่ยมันจะประมาณอยู่ที่สองหมื่นแต่นี้ก็คือเราเรา
อือฮึ
save cost ให้ แต่
ก็คือเสนอเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง
ใช่แต่ก็คืออะไหล่ทุกอย่างที่เราใส่ไปในรถเนี่ยทุกอย่างโอเคหมด
ค่ะ
ครับ
เฉพาะ ฟิกเกียร์ หรือว่าจักรยานอื่น ๆ ด้วยคะตอนนี้ที่มองไว้
ตอนนี้เป็นเฉพาะฟิกเกียร์ฮะ
ฟิกเกียร์ นะคะ
ใช่ฮะ
ก็โลโก้เนี่ยก็เห็นง่าย ๆ เลยคือเป็นเลข หกสิบ
ใช่ฮะ
นะคะ
ใช่แต่แต่ว่าตัวชื่อใช่ครับ
หกสิบเนี่ย อืม แนนก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่า หกสิบ ทำไมต้องเป็น หกสิบ ทำไมต้องเป็น
<laughs>
ซิกตี้
ทำไมต้องเป็นซิกตี้ใช่ไหมครับ
อืม
จริงจริงๆมันมาจากชื่อของชื่อชื่อชื่อผมเองชื่อเล่นเนี่ยชื่อตี้แล้วเวลาเราโพสต์ลงในเว็บเนี่ยอ่าสมมุติลงขายรถคันหนึ่งเสร็จ
อือฮึ ค่ะ
เราก็ลงว่าตี้ต่ออีไม่โทรแล้วก็ลงเบอร์ใช่ไหมครับ
อะฮะ
เก้าในสิบคนโทรมาเรียกว่าคุณตีหมดเลย
<chuckles> ก็เลยรู้สึกว่าตัวเอง
ใช่และอีกคนนึงก็เรียกตีด้วยไม่มีใครเรียกถูกเลย
อะฮะวรรณยุกต์วรรณยุกต์เนี่ยแหละปัญหาใช่ไหม?
เราก็เลยงงอะไรเนี่ยเราก็ เราก็เขียนไม่โทรแล้วนะเราก็เลยเซ็งเราก็เลยอ่าพอดีเราเป็นคนชอบเฟอร์นิเจอร์เก่าอะไรเงี้ย
อะฮะ
ยุค sixty อะไรเงี้ย
อ๋อ หมาย อ๋อ sixty คือหมายถึงยุค sixty
ใช่เราเราชอบ
อืม
ฟังเพลงเก่าชอบอะไรรถเก่าเฟอร์นิเจอร์เก่าอย่างเงี้ย
อือฮึ
เราก็เลยโอเคมันพ้องเสียงว่าซิกตี้เราก็เลยใช้ชื่อเป็น nickname ว่าซิกตี้
อะฮะ
แล้วก็ลงด้วยตี้เหมือนเดิมปรากฏว่าคนเรียกถูก
อ๋อ ได้ทั้งชื่อที่เรียกถูกด้วย
ใช่
แล้วก็ได้แนวของตัวเองให้รู้เลยว่า อ๋อเราเป็นแบบว่าสไต
ใช่ครับ
ชอบสไตล์ sixty
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ตอนที่อยู่พระรามสี่ทราบว่าชื่อ ซิกตี้ อย่างเดียว
ใช่ครับ
พอมาที่นี่เป็น ซิกตี้ ฟิกซี่
มันก็เป็นแบบว่า nickname ห้อยท้ายนิดนึงแต่แต่แต่จริงๆชื่อในการจดทะเบียนเราก็คือร้านซิกตี้ธรรมดาไม่มีไบค์ไม่มีฟิกซี่ไม่มีอะไรอย่างงี้
อ๋อ อือฮึ อะฮะนะคะ
ครับ
อ่า นอกจากการต่อยอดพัฒนาค่ะ ที่จะมีการขยับขยายร้านมาเป็นร้านนี้แล้วเนี่ย
ครับ
มีแบรนด์ของตัวเองแล้ว พี่ตี้ยังมองทิศทางอะไรต่อไปในอนาคตบ้างอะคะ?
ก็จริงๆก็มีจริงๆปกติอะเราเป็นคนที่เล่นรถเสือหมอบวินเทจจริงๆก็มีพี่ๆเขาแซวนะว่าเฮ้ยทำไมทำแต่
อือฮึ
fix เหรอ
อะฮะ
ไม่คิดจะทำเฟรมเสือหมอบวินเทจขึ้นมาบ้างเหรอ
อือฮึ
เขาก็แซวมาแล้วก็บอกมีเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมทำแบรนด์ซิกซีโรนี่
Six Zero นี่
ใช่ก็คือเป็น Six Zero แหละแต่พอมีนี่อะไรให้มันเหมือนเพราะว่ารถเสือหมอบวินเทจเนี่ยมันจะทางอิตาลีเขาจะดัง
จะได้วางลายสินค้าได้ถูกใช่ไหมคะ?
ใช่พอมีนี่นี่อะไรเงี้ยมันจะดังมันจะชื่อเหมือนแบบทางอิตาลี
อา เฮ้ย กิมมิกในการตั้งชื่อพี่โอเค
แต่แต่อันนี้เป็นการพูดเล่นๆกันนะครับเป็นการพูดเล่นๆกัน
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนี่ก็เรียกว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่น่าจะติดหูได้ง่ายมากทีเดียว
ไม่แน่ครับ ไม่แน่ครับในอนาคต
นะคะ อะ คราวนี้ค่ะเรามาพูดถึงเรื่องที่ค้างไว้บ้าง เรื่องของแก๊ง
ครับอ๋อครับ
เรื่องของแก๊งนี่ก็สำคัญเหมือนกัน เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย เอ๊ะ ไปทางไหนก็แบบ เฮ้ย อยู่ เราอยู่แก๊งนี้นะ แก๊งนั้น ไม่ใช่แก๊งแบบอันธพาลครองเมือง คุณผู้ชมลืมภาพนั้นไปโน
อาใช่ครับ
นะ หมายถึงว่าแก๊งที่ร่วมกันทำเรื่องดีๆ
ครับ
อย่างเช่นขับจักรยานไปด้วยกัน ไปออกกำลังกายด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เพราะว่าจักรยานเนี่ยจริง ๆ ถ้าซื้อมาแล้วปั่นคนเดียวเนี่ยไม่สนุก
อือฮึ
ก็จริง ๆ มันจะต้องปั่นหลาย ๆ คนมีเพื่อนมีฝูง แล้วมันก็เลย อ่า อย่างอันเนี้ยมันก็มาจากตอน Messenger เนี่ย ทีม Messenger มันจะมีทีม
ค่ะ
แมช
อือฮึ
แมคคาฟาม่า อะไรเงี้ยที่ดัง
อะฮะ เป็นทีม Messenger ของเขา
จริง ๆ ก็อาจจะเป็นชื่อบริษัทเขาอย่างนี้แหละ แต่กลายเป็นว่าเป็น แต่ว่ามันดูไม่เป็นทางการ ก็เลยกลาย
ค่ะ
กลายเป็นเหมือนทีมปั่น
อืม
ซึ่งเมืองไทยเนี่ยพอมาปุ๊บกลุ่มแรกที่บ้านเราที่มาปั่นเนี่ย
อืม
ก็เลยเป็นชื่อ บี เค เค Fix
บี เค เค Fix อันนี้คือกลุ่มแรก
ใช่ใช่ ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นเว็บไซต์ที่เป็นของ Fix ไปแล้ว
กลายเป็นโด่งดังไปแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วฮะ
อือฮึ
แล้วก็จะมีพวกฟาฟาสขึ้นมา ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกเลยที่เริ่มเล่นท่า เริ่มเอารถเล่นแนวทริคอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นมา ครับ
ประเทศอื่นเขาก็เล่นทริกกันหรือเปล่าคะ พูดแบบนี้
มีฮะ มีทั่วโลก
อ๋อทั่วโลก
เหมือนเป็นการแข่งขันแล้ว อีกหน่อยไม่รู้จะไปถึงโอลิมปิกหรือเปล่า
แบบเป็น World Grand Prix อะไรอย่างงี้เปล่า
อะไรแบบนั้น
อ่า นะคะ แต่ว่าตัวพี่เองเนี่ยก็ต้องมีแก๊งเหมือนกันสิ เพราะว่าเราก็อยู่ในสังคมแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่เดี๋ยวนี้ฝนมันตกปั่นน้อยหน่อยครับ เอ่อ แก๊งผมจะชื่อ Rabbit Run
Rabbit Run กระต่าย
ใช่
กระต่ายวิ่งเหรอคะ
ใช่
ทำไมชื่อถึงออกแนวน่ารักงั้นนะคะพี่
<laughs>
มี เป็น เป็นเหตุผลมาจากอะไรคะ
ก็จริงๆน้องๆในกลุ่มเขา เขาตั้ง อ่า เขาชอบว่า อ่า โอเค กระต่ายมันเป็นสัตว์ที่แบบมัน มันวิ่งเร็วอะไรเงี้ย
อ่ะ การร่วมทำดีร่วมกันบ้างล่ะคะ สำหรับ เอ่อ แนนเคยสัมภาษณ์ในกลุ่มฮาร์เลย์เขาก็ไปช่วยน้ำท่วมบ้างช่วยอะไรบ้าง เรามีแนวโน้มทิศทางหรือว่าเคยทำไหม
เอ่อ เนี่ย เมื่อวานเนี้ยมีน้องกลุ่มหนึ่งนะ แต่ แต่จริงๆจะไม่ใช่กลุ่มเรา แต่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เขาชอบปั่นไกลๆ
ค่ะ
เขาปั่นไปวัดพระพุทธบาทน้ำพุเลยนะครับ
อือฮึ อะฮะ
ซึ่งแบบว่าจังหวัดสระบุรีใช่ไหมฮะ
อือฮึ
ไกลนะฮะ แล้วเขาก็มาตั้งกล่องรับบริจาคที่ ที่ร้านเนี่ย
ค่ะ
อ่า แล้วเราก็โอเคช่วยโปรโมทเขา
อ๋อ
แล้วก็ร่วมทำบุญแล้วเขาก็ปั่นไป โอ้โห ไกลนะครับ
อะฮะ
ไกลมาก แต่กลุ่มผมก็ปั่นไกลสุดก็แค่บางแสน
อืม ไกลสุดนี่ก็ไกลแล้วนะคะเนี่ย
<chuckles>
ไกลมากจากที่นี่อะ
แต่เดี๋ยวนี้เขาปั่น อ่าฮะ ก็พอสมควร
นะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าเนี่ยมันวันนี้ได้อะไรหลายอย่างมากผ่านไปแค่สามเบรกเท่านั้นนะคะ หนึ่งอย่างที่ถ้ามีวัยรุ่นเนี่ยที่เปิดมาช่องเราแล้วดูอยู่ต้องบอกเลยว่าการตั้งแก๊งเนี่ยแก๊งคือแบบนี้ความเท่มันคือแบบนี้เท่คือการทำความดี
ครับ
การทำอะไรร่วมกันที่เป็นสิ่งดีๆ
ครับ ครับ
ไม่ทำร้ายผู้อื่น ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปแบบเข้าวัดทำบุญตลอดเวลาเราไม่ได้บอกขนาดนั้นนะคะเพียงแต่ว่าอย่าทำความเดือดร้อนให้คนอื่นก็พอแล้วนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ธุรกิจแบบนี้เนี่ยมันเจ๋งอ่ะมันทำให้กลายเป็นแนนเชื่อว่าวัยรุ่นสมัยนี้อย่าไปพูดว่าต้องทำต้องทำอ่ะไม่ไม่ทำไม่ใช่อย่างนั้นแล้วอ่ะ
อะฮะ มันต้องลองทำดูอะครับ
นะคะ ต้องทำให้เขาเห็นแล้วทำให้เขาอยากลองทำด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขอยืมจักรยานสักคันหนึ่งคันนี้แล้วกันนะคะ ขอยืมคันนี้
ครับ
แล้วก็พี่ตี้เองก็ขับคัน สามสิบ กว่าปีของพี่แล้วกันดูซิว่า
อาได้ครับ
สามสิบ กว่าปียังเก๋าอยู่ไหม
ได้ครับ
นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดู ลีลาของแนนกับพี่ตี้นะคะ รวมถึงพูดคุยถึงเรื่องราวในวัยรุ่นแล้วก็วัยเด็กของพี่ตี้คนนี้กันค่ะ
ได้ครับ